ครับ สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับนำเสนอนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ นะ ก็ส่งท้ายปีเก่านะครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ ก็นำเกร็ดดีๆมาเสนอท่านนะครับ ก็เป็นคันนี้ครับเบนซ์ครับนะตรวจสอบสภาพทั่วไปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านที่ขับเบนซ์ขับ บี เอ็ม นะครับ และกำลังเดินทางไกลอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านเดินทางโดยปลอดภัยนะฮะแล้วก็มีสตินะครับใช้รถ นะครับ เพราะว่าจากข่าวสารทุกวันนะครับที่ออกมานะครับ ระหว่างขับรถนะครับ ก็แม้แม้กระทั่งรถโดยสารนะครับ หรือรถ ส่วนบุคคลนะครับ หลับในกันเยอะนะครับ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นหากนอนไม่เพียงพอนะครับ ก็ให้ คนในครอบครัวนะครับ อคอยนั่งข้างๆไปด้วยนะครับนะแล้วคอย เตือนกันนะครับ ว่า ให้ผู้ที่นั่งข้างๆนะครับ คอยสังเกตนะครับ ผู้ที่ขับรถนะครับว่า มีอาการซึมหรือเปล่าครับนะฮะหรือหนังตาเริ่มปิดหรือเปล่าครับ นะให้ช่วยกันพูดคุยไปเรื่อยๆนะครับนะช่วยได้เยอะครับ นะฮะอย่าปล่อยให้ผู้ขับขี่ขับรถคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะดื่มมานะครับ แล้วก็ สภาวะต่างๆนะครับ อดนอนหรือ อ่า ดื่ม ของมึนเมามานะครับนะจะเกิดอาการอ่อนเพลียนะครับ แล้วก็วูบได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี นะฮะที่เป็น เอฟ ซี อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับแล้วผู้ที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก็ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับนะก็อยากจะ เตือนนะครับนะเรื่องการใช้รถการ maintenance รถถึงแม้ว่าท่านจะอยู่ต่างจังหวัดณขณะนี้นะครับ ก็ตามมาดูกันครับนะอยากให้ท่านเช็คที่กระปุกหม้อพักน้ำนะครับ นะเดี๋ยวจะเที่ยวไม่สนุกนะครับ นะเมื่อเกิดปัญหาขึ้นนะครับ กับตัวรถนะครับ แล้วต้องสไลด์รถ หาที่ซ่อมนะครับ หรือเข้าอู่ศูนย์บริการนะครับเสียเงินเป็นแสนได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะหมดสนุกนะฮะนะ ช่วงเช้าครับขณะเครื่องเย็นนะครับนะให้เปิด ฝาหม้อพักน้ำตรวจสอบดูนะครับนะว่าน้ำในกระป๋องเนี่ยครับ นะลดระดับหรือยังครับนะมีไหมครับ นะฮะ นะอันดับแรกนะครับนะ อันดับที่สองนะครับ ให้ดึงเกจวัดน้ำมันเครื่องนะครับนะ นะขึ้นมาดูครับ นะแล้วทำการตรวจสอบเอาผ้าเช็ดนะครับนะน้ำมันเครื่องต้องมีอยู่ในเกณฑ์แบบนี้ครับ นะมีอยู่ในเกณฑ์แบบนี้ครับ นะครับ อันดับที่สองนะครับ อันดับที่สามนะครับ ให้ท่านมองทั่วๆไปนะครับสำรวจเครื่องยนต์นะครับ นะหรือท่านไหนมีไฟฉายติดรถอยู่นะครับ ก็ให้นำนำมา ส่องสว่างนะครับ ไปยังอุปกรณ์หรือชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์นะครับ นะมองไปให้ทั่วครับ นะ จุดท่อน้ำข้อต่อมีน้ำลิกไหลไหมครับ เข็มขัดยึดท่อน้ำแน่นไหมครับนะเอามือจับไปด้วยครับ นะสำรวจไปด้วยครับ มีท่ออะไรกำลังจะแตกกระหักไหมครับ นะมีน้ำมันเครื่องไหลออกจุดไหนมากไหมครับ นะเป็นการทำการบ้านไปในตัวนะครับ แล้วก็ตรวจสอบความพร้อมไปในตัวนะครับ นะฮะก็ดูไปเรื่อยๆครับนะอย่างคันนี้นะฮะ ก็เป็นรถที่อู่นะครับผมเลยเอามาเป็นรถตัวอย่างให้ท่านดูนะครับก็เป็น เบนซ์นะฮะ เอส สามสองศูนย์นะครับ นะ ก็รุ่นนานแล้วล่ะครับนะตัวนี้สรุปบนครับ ในอดีตก็ประมาณสิบล้านได้มั้งฮะนะ ปัจจุบันเหลือ ไม่กี่แสนนะครับนะฮะก็เอามาให้ท่านดูเป็นเป็นรถตัวอย่างแล้วกันครับนะ ท่านจะได้เห็นภาพประกอบไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรานั่งมาพูดกันแล้วท่านจะไม่เห็นภาพนะครับนะอย่างคันนี้ครับ นะเราไม่ค่อยได้ใช้งานหลายปีนะครับนะเห็นไหมฮะว่ามีอะไรเกิดขึ้น ท่อน้ำมันครับแตกร้าว นี่ฮะ เห็นไหมฮะท่อน้ำมันแตกร้าวครับ นะสองเส้นเลยครับนะทั้งเส้นไปนะอันนี้เส้นอัดนะครับอันล่างเส้นกลับครับ เห็นไหมฮะแตกร้าวทั้งคู่เลยครับผมจะหักให้ท่านดู นะว่ามันแตกร้าวยังไงครับนี่ครับ พร้อมจะระเบิดนะฮะ นะพร้อมจะระเบิดพร้อมจะรั่วได้ทุกขณะ เห็นไหม นะเราเห็นจุดบอดครับเพราะนั้นหากท่านเห็นแล้วว่ามีร้าน ซ่อมรถอยู่ใกล้ๆหรือทำการแก้ไขได้ก็ขอให้แก้ไขเลยนะครับ นะอย่าฝืนขับไป นะครับ อากาศร้อนๆครับขับติดตามกันมาหลายชั่วโมงนะครับ โอกาสที่ท่อจะรั่ว เป็นไปได้สูงนะครับ นะอย่าเผื่อนะอย่าคิดว่ามันไม่รั่วนะให้คิดว่ามันกำลังจะรั่วไว้ นะครับเราจะได้กระตือรือร้นนะครับในการหาอู่นะฮะหรือร้าน อะไรร้านอะไรก็แล้วแต่ที่เขาพอจะทำการแก้ไข ให้เราได้นะเพื่อเราได้ได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย นะครับแล้วครอบครัวจะได้ปลอดภัยนะเดินทางสู่จุดหมายปลายทางในเวลาที่กำหนดนะครับไม่ต้องไปเสียกลางทางนะครับไม่ต้องเกิด เหตุที่ไม่คาดฝันขึ้นกลางทางนะครับ ก็จากอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะเราเจอหนึ่งสาเหตุแล้วใช่ไหมครับ ท่อน้ำมันนะนะให้ท่านมองไปเรื่อยๆครับ มองไปรอบๆนะ นะ มองไปรอบๆตัวรถครับ นะว่ามี จุดไหนไหมครับที่ เรามองด้วยตาแล้วเราประเมินได้ด้วยตาว่าสายมันหลุดมันหักหรือหรือสายไฟเส้นไหนกำลังจะถู นะกำลังจะถูกับสายพานอยู่หรือถูกับจุดหมุนอยู่นะครับ หรือใบพัดลมเนี่ยฮะ หน้าเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นพัดลมไฟฟ้าหรือพัดลม เมนนวลนะฮะนะหรือฟรีปั๊มเนี่ยครับมี ใบแตกหักไหมครับ นะมีบิ่นไหมครับ นะ ก็ให้ตรวจสอบครับตามนี้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะท่านที่เดินทางไปเขานะครับไปภาคเหนือหรือภาคใต้นะครับ ให้มองที่กระปุกน้ำมันเบรกไว้ครับ ตรวจสอบเป็นพิเศษครับระบบความปลอดภัยนะครับก็คือระบบห้ามล้อนะ นะ ตรวจสอบกระป๋องน้ำมันเบรกครับ นะบางทีลูกลอยมันไม่แจ้งสถานะ เลเวลเรานะครับเราก็ไม่รู้ได้นะเพราะฉะนั้นให้เราเห็นด้วยตาเลยว่าระดับน้ำมันเบรกเรา ยังคงมีอยู่นะครับนะให้ทำการโยกครับ โยกแบบนี้ครับท่านก็จะเห็นระดับน้ำมันเบรกนะครับที่มันเคลื่อนตัวนะครับ ที่มันขยับตัวอยู่ในกระปุก กระป๋อง เบรกนะครับหรือกระป๋อง ปั๊มเบรกบนนะฮะ จะเห็นการขยับตัวของ ระดับน้ำมันเบรกอยู่นะครับ ผมจะโยกให้ดูนะครับ ก็ให้ท่านดูตามกันไปครับ เริ่มครับ เห็นไหมฮะ เราก็จะได้รู้ได้ว่าน้ำมันเบรกเนี่ยยังอยู่ในระดับแม็กนะครับ นะก็เป็นการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ส่วน การตรวจสอบพวกช่วงล่างพวกระบบเบรกนะครับ ก็ให้ท่านลองโยกพวงมาลัยดูครับนะเข้ามาในรถ นะวิธีการง่ายๆครับนะ ลองทำดูครับเผื่อสิ่งที่ผมแจ้งไปนี้ จะช่วยให้ท่านเนี่ย ไม่ไปเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้นะครับ นะก็ เข้ามาในรถนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการ สตาร์ทรถนะครับ นะผมเปิด on switch นะฮะ นะอย่างที่ท่านเห็นนะครับ อ่าผมทำการสตาร์ทนะครับ นะฮะผมทำการสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ ให้ท่านปิดแอร์นะครับ นะให้ท่านทำการปิดแอร์ครับ นะปิดแอร์ครับปิดพัดลมแอร์ครับ นะครับให้ท่านได้ยินแต่เสียงเครื่องยนต์เท่านั้นนะครับที่อยู่ทางด้านหน้านะฮะ นะแล้วก็อันดับต่อไปนะครับ ให้ท่านลองโยกพวงมาลัยครับ นะ มันเป็นระบบรักษาความปลอดภัยนะครับก็คือระบบบังคับเลี้ยวนั่นเองนะครับซึ่งมีความสำคัญและจำเป็นนะครับ ในรถทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ บี เอ็ม หรือรถญี่ปุ่นนะฮะ ต่างๆนะครับจุดนี้สำคัญนะฮะ เพราะนั้น ให้ท่านเริ่มทำการโยกพวงมาลัยนะครับนะผมจะถ่ายกล้องให้ดูไกลๆนะจับพวงมาลัยข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วให้ท่านโยกอย่างนี้ครับ มีเสียงดังไหมครับ นะโยกไปโยกมาแบบนี้ครับนะไม่ต้องไม่ต้องวนให้ครบหนึ่งรอบก็ได้ครับ นะโยกแค่ครึ่งรอบครับ นะดูภาพไกลๆครับผมทำให้ดูนะฮะ โยกอย่างนี้ครับ โยกไปโยกมาฉับพลันนะครับฟังนี่ครับว่ามันมีเสียงอะไร ตกกระทบไหมครับหรือมีเสียงดัง ในที่ ในการที่เรากำลังโยกพวงมาลัยอยู่เนี่ยฮะระหว่างที่เราโยกพวงมาลัยอยู่มีเสียงดังแปลกปลอมเข้ามาในรถไหมครับเริ่มนะฮะ เนี่ยครับ อ่า อ่าให้ท่านดูตรงนี้นะครับสองครับ การโยกแต่ละครั้งระยะฟรีมากเกินไปไหมครับนะหมายความว่า สมมุติเราจับพวงมาลัยอย่างนี้ไหมครับ เราโยกเบาๆเนี่ยฮะจะมีระยะฟรีแค่นี้ครับ จะรู้สึกว่าถึงตำแหน่งที่มันจะหนืด ฝั่งซ้าย แล้วเราก็โยกไปทางขวาก็ถึงตำแหน่งที่หนืด ฝั่งขวา หนืดซ้ายหนืดขวาอ่า ทำแบบนี้นะครับไม่ให้เราดึงพวงมาลัยไปนะครับ ให้ดูตำแหน่งการโยกเฉยๆนะ เดี๋ยวผมโยกให้ดูนะครับเริ่มนะครับ หนืดซ้ายหนืดขวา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 ไอ้ช่องว่างตัวนี้แหละครับสำคัญ นะฮะเพราะรถคันหนึ่งส่วนมากช่องว่างระยะเฟือง อ่ากะโหลกพวงมาลัยหรือว่าแหลกบังคับเลี้ยวจะยอมให้ท่าน ประมาณสักหนึ่งนิ้วโดยเฉลี่ยตามมือผมเนี่ยครับ นะนิ้วหนึ่ง นะก็คือระหว่างที่ท่านโยกพวงมาลัยเนี่ยฮะ ขึ้นลงขึ้นลงนะหรือซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยครับ ล้อจะยังไม่ขยับ นะพวงมาลัยอ่ะ จะขยับได้ประมาณหนึ่งนิ้วโดยเฉลี่ยนะฮะ นะโดยเฉลี่ยประมาณนี้ครับผมโยกให้ดูฮะเนี่ยขนาดเราโยกเนี่ยล้อจะไม่ไหว ล้อจะอยู่กับที่นะครับแต่ถ้าคันไหนถ้าท่านโยกไปประมาณ สี่ถึงห้า นิ้ว แล้ว ถึงจะถึงช่วงจังหวะหนืด แสดงว่าผิดปกตินะครับ ระยะเฟืองท่านมากเกินไป นะครับโอกาสที่บังคับเลี้ยวแล้วจะผิดพลาดหรือเฟืองแตกในขณะขับขี่มีสูงมากนะครับ นะให้ทำการตรวจเช็คนะครับอ่าผมผมยกตัวอย่างนะครับถ้ารถที่ผิดปกติใช่ไหมครับจับนี้ครับ โยกประมาณขนาดนี้ครับ ล้อยังไม่ล้อยังไม่ไปนะฮะยังไม่ถึงจังหวะหนืด โยกมานี้ครับ ก็ถึงจังหวะหนืด โยกนี้ครับถึงจังหวะหนืด โยกนี้ครับถึงจังหวะหนืดนะมากไปครับเพราะฉะนั้น เราต้องโยกแค่ประมาณนิ้วเดียวครับซ้ายนิ้วหนึ่งขวานิ้วหนึ่งอย่างเงี้ยฮะเนี่ยฮะ ระยะหนืดก็จะมีแค่นี้ครับนะ คือเราออกแรงเบาๆเนี่ยฮะเราออกแรงเบาๆดึงให้พวงมาลัยมันไป เห็นไหมซ้ายมันจะหนืดแค่นี้เราก็หยุด ขวา ดึงไปมันหนืดเราก็หยุดขวาหนืดหยุดดูนะฮะ ขวาหนืดก็เราก็หยุด ซ้ายเราก็หยุดนั่นหมายความว่าระยะฟรีเรามีแค่นี้ครับแค่มือผมเนี่ยฮะ นะครับที่มือผมไหวนะครับคือปกติอยู่นะฮะ นะแต่ถ้าอย่างนี้ครับ ถึงจะหนืดนะฮะ ไม่ปกติครับ นะ ชุดบังคับเลี้ยวอาจจะหลวมได้เฟืองอาจจะรูดนะเฟืองสปายนะครับหรือยอยข้อต่ออ่อนต่างๆอาจจะบีบตัวไม่แน่นมากฮะ นะเป็นไปได้หมดครับเพราะฉะนั้น สำคัญนะครับ นะสำคัญมากนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วอีกจุดหนึ่งครับที่ผมเคยบอกหลายหลายหลายครั้งนะโทษทีนะ เราจะคุยเรื่องแป้นเบรกกันนะครับ ผมจะถ่ายให้ท่านเห็นแป้นเบรก ด้านล่างนะฮะ นะ หากท่านอยากจะรู้ว่าเบรกท่านปกติไหมครับ ให้ท่านกดเบรกลงไปครับ นะตามนี้ฮะโทษทีนะ นะท่านกดไปแค่นี้ครับปล่อยครับ กดครับถึงช่วงมันแข็งครับท่านก็หยุด แล้วท่านกดแช่ไว้ครับ ถ้าเบรกดีๆมันจะไม่ไหลลงไปอีกนะฮะมันจะนิ่งอยู่กับที่ครับ นะแต่ถ้าแป้นเบรกไหลลงไปติดพื้นเลยครับ เนี่ยฮะไหลลงไปเรื่อยๆครับแสดงว่าเบรกท่านมีปัญหานะครับ นะ อ่ะผมปล่อยนะครับ ผมเบรกครับ ปล่อยครับ เบรกครับ เนี่ยผมออกแรงกดไว้นะฮะมันไม่ไหลนะฮะ โอเคนะครับแป้นเบรกสำคัญนะครับให้ท่านกดลงไปแค่จังหวะมันหยุดของเบรกนะครับ เมื่อมันกดไม่ลงแล้วให้กดแช่ไว้ครับ มันจะรู้สึกหยุ่นเหมือนเจลนะฮะนะเรากดเบาๆแล้วมันก็จะเด้งขึ้นเด้งลงนะฮะเหมือนเจล เหมือนเหมือนท่านกดฟองน้ำอ่ะ เหมือนเหมือนท่านเอาเอาเท้าไปไปเหยียบฟองน้ำครับ มันจะเด้งขึ้นเด้งลง นะมีแรงสู้เท้าเราอันนั้นแสดงว่า ระบบเบรกเราปกตินะฮะ แต่ถ้าท่านกดค้างไว้ แล้วมันไม่ยอมเด้งคืนครับมันไหลลงไหลลงไหลลงไปเรื่อยๆนะครับแสดงว่าเบรกท่านหวามนะฮะ นะอาจจะ กั้นแรงดันไม่อยู่นะครับอาจจะมีจุดใดจุดหนึ่งที่รั่ว ตามล้อทั้งสี่นะฮะให้ตรวจเช็คนะครับ นะว่ามีน้ำมันเบรกเนี่ยไหลมาที่ล้อเราไหมครับ นะมองด้วยตาครับก้มไปดูก็ได้ครับถ้าไม่มั่นใจนะครับ นะเพราะว่าเบรกหวามเกิดได้หลายสาเหตุครับอาจจะปั๊มบนลูกยางเสื่อม ก็ไหล ปั๊มล่างรั่ว ระหว่างล้อก็ไหล สาย จุดต่างๆที่เชื่อมต่อระหว่างระบบเบรกทั้งหมดสี่ล้ออาจจะมีจุดไหนที่รั่วลีก เบรกก็จะไหลนะครับ ก็โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยครับก็เป็นคลิปสั้นๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะฮะ แล้วคลิปหน้าเจอกันครับผมอู่อภิชัยออโต้ครับด้วยความหวังดีครับเตือนภัยนะครับแล้วก็ ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะฮะและผู้ที่เข้ามาชมใหม่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขับรถให้มีสตินะครับ จะได้มีชีวิตที่ยืนยาวครับขอบคุณครับสวัสดีครับ